สวัสดีครับผมในคลิปวิดีโอนี้ฮะก็อยู่กันในแบบ Arise Crossover นะก็วันนี้ครับผมพี่ก็จะมาสอนฟาร์มแบบเร่งด่วนนะผู้ชมว่าฟาร์มยังไงนะถึงจะเก่งได้แบบไวๆนะฮะโอเคก็ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปนะครับเราก็ไปขอบคุณผู้สนับสนุนกันก่อนครับคลิปวิดีโอนี้สนับสนุนโดย c l i t t e r Shop เว็บเติม Robux ราคาถูกจำหน่ายไอเทมแบบฟิตและแบบอื่นๆงานฟาร์มไก่ตันมีครบจบในร้านเดียวโอเคผมก็ขอบคุณผู้สนับสนุนด้วยนะฮะก็ในวันนี้นะผมพี่เอา ID ใหม่มาเล่นเลยนะแล้วก็ ID นี้สายฟรีนะผู้ชมไม่ได้เติม game pass อะไรเลยนะครับก็ได้ใส่โค้ดไปอันหนึงนะผู้ชมเป็นโค้ด ตั๋วนะ โค้ดตั๋วนะครับ ก็ตอนนี้มีอยู่100ตั๋วแล้วก็ไม่ได้ใช้อะไรเลยนะครับแล้วตอนนี้พี่ได้ทำการฟาร์มไปแล้วประมาณ3ชั่วโมงนะผู้ชม ดูได้จากตรงนี้นะครับเนี่ยพี่ฟาร์มไป3ชั่วโมงแล้วก็ตอนนี้พี่ได้ทำการแบบเตรียมพร้อมที่แบบจะลงดัน rank S เป็นที่เรียบร้อยเลยเนาะก็ก่อนอื่นเลยนะท่านผู้ชมเรามาเนี่ยเราตีพวก NPC พวกนี้ครับ NPC ที่เราต้องทำการสกัดวิญญาณเนาะสกัดวิญญาณก็คือตอนเนี้ย พี่มีไอตัวอาวุธแล้ว1ชิ้นท่านผู้ชมก็เป็นอาวุธชิ้นนี้นะครับเดี๋ยวพี่ใส่เลยแล้วกันเนาะใส่เลยเนี่ยพี่ได้ทำการแบบ spawn ตัวเนี้ยมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว4ตัว4ตัวเนี่ยก็คือเก็บไปเรื่อยๆเลยท่านผู้ชม เก็บไปเรื่อยๆเลยนะครับ ดูก่อนว่าตอนนี้ได้หรือเปล่าจิ้งหรีดมาก็คือตัวเนี้ยจิ้งหรีดก็คือสัตว์เลี้ยงท่านผู้ชม สัตว์เลี้ยงสัตว์ขี่นะครับ ตอนนี้พี่อยู่ในเซิร์ฟธรรมดานะ ในเซิร์ฟธรรมดาก็คือตอนเนี้ย น่าจะมีคนแยกกันหาอยู่นะครับเดี๋ยวบอกวิธีการเล่นก่อนแล้วกันเนาะช่วงแรกๆนะครับผมให้เราทำการ spawn ไอ้พวกเนี้ยตีแล้วก็ spawn ตีแล้วก็ spawn เนาะแต่ใครที่ยังไม่มีอาวุธก็โจมตีด้วยมือไปก่อนนะครับ โจมตีด้วยมือไปก่อน มาตอนนี้เท่ากับมี4ตัวแล้วใช่ไหม มี4ตัวแล้วก็ใส่ครับผมคือคนที่แบบไม่ได้ซื้อ game pass เพิ่ม unit ตัวละครเนี่ยเพิ่มช่องเนี่ยก็จะมีแค่4ตัวนี้นะครับ มีแค่4ตัวนี้ก็ฟาร์มไปเรื่อยๆยิ่งเราฟาร์มบ่อยๆนะผู้ชมไอ้ตัวเนี้ยมันจะขึ้นเลเวลเรื่อยๆนะครับ เราตีพวกนี้ไปนะครับเราก็จะขึ้นเลเวลเรื่อยๆ นะครับ เดี๋ยวพี่เปิดโจมตีอัตโนมัติด้วยนะครับ เปิดโจมตีอัตโนมัติ กดคลิกทีนึงให้พวกเงาเข้าไปโจมตีแล้วเราก็ฟันไปด้วยนะครับ ไอ้พวกเนี้ย ฟันไปเรื่อยๆก็ไล่ตีไปเรื่อยๆนะผู้ชมไล่ตีไปเรื่อยๆเลยนะครับจนไอ้พวกเนี้ยมันขึ้นเลเวลสูงๆเลยนะครับจริงๆอ่ะไอ้เซตเนี้ย พี่ทำมันขึ้นเลเวลสูงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะแล้วพี่ก็ขายทิ้งอะขายทิ้งเพื่อเอาตังค์มาซื้อดาบเล่มนี้ท่านผู้ชม ดาบคู่นี้นะครับ ดาบคู่นี้พอเราฟาร์มไปเรื่อยๆนะเราก็เปลี่ยนทีมไปเรื่อยๆท่านผู้ชม เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะ เปลี่ยนจากทีมนี้มาใช้เป็นทีมนี้ท่านผู้ชม เนี่ยพี่มาใช้ทีมนี้นะ4ตัวท่านผู้ชม4ตัวนะครับ เปลี่ยนไปเรื่อยๆพอเปลี่ยนทีมนี้เสร็จนะครับก็เปลี่ยนไปใช้ทีมด้านในท่านผู้ชม ทีมนี้พี่ข้ามไปเลยนะครับ เฮ้ยมีคนเขาตีกันน่ารักมากเลย สองคนก็ช่วยกันตีท่านผู้ชม ช่วยกันตี <laughs> เนี่ยพี่เปลี่ยนมาใช้ทีมตัวนี้ฮะทีมตัวนี้มันตีแรงอยู่นะ นี่นะครับ ใช้ทีมตัวนี้ สลับไปเลย สับประมาณ3ทีมท่านผู้ชมก็คือทีมเนี้ยทีมแรกไอทีมหน้าเกาะเลยและทีมที่2อ่ะก็จะอยู่ประมาณหัวโค้งไอทีมที่3ก็จะประมาณตรงนี้ครับผมไอทีมที่4อ่ะทีมสุดท้ายของเกาะเนี้ย ก็จะเป็นไอตัวนี้ท่านผู้ชม ตัวนี้นะครับ ก็คือเอาไอทีมเนี้ยเอาเซตเนี้ยมาตีตัวนี้ท่านผู้ชม เมื่อเรามีตัวนี้4ตัวก็คือฟาร์มจนมันเลเวลตันไปเลยนะครับ ฟาร์มจนมันเลเวลตันเลยก็คือตอนนี้พี่เตรียมของอะไรพวกเนี้ยพร้อมเสร็จเรียบร้อยละก็คือไอตัวนี้ท่านผู้ชม ตัวเนี้ย rank D rank D ก็คือฟาร์มมันจนเลเวลตันหมดแล้วนะครับ ตอนเนี้ยก็คือใส่ได้4ตัวเนาะตันที่140,000ครับตอนนี้ก็คือพี่พร้อมที่แบบ จะลงดันระดับ S แล้วนะก็คือ เคลียร์อะไรเรียบร้อยละ ถ้าดัน rank S มาก็คือพร้อมลงเลยตอนเนี้ย แต่ต้องเป็นดันที่เกาะนี้นะ ดันที่เกาะแรกนะครับ rank S เพราะว่าถ้าเรามี rank S สักตัวหนึ่งอ่ะเราจะทำให้แบบ ฟาร์มเลเวลได้ไวมากเลยนะครับ เดี๋ยวดูก่อนตอนนี้มันก็เหลือประมาณ4นาทีเนาะมันจะมีดันเกิดนะครับรอบ7โมงเช้าไม่แน่ใจเหมือนกันว่าดันมันจะเกิดที่ไหนเนาะเดี๋ยวปิดโจมตีอัตโนมัติก่อน เดี๋ยวรอดูดันนะท่านผู้ชม เรามาดูฮะว่าเซตเนี้ยสามารถลงดันได้หรือเปล่าเนาะ ก็ก่อนที่เราจะไปลงดันเนาะก็เดี๋ยวมาดูไอตัว เงาของเรากันนะครับว่าแต่ละตัวเนี่ยมันเลเวลได้เท่าไหร่เนาะตัวเนี้ยมันเป็นตัว rank D เนาะไอตัวลากาแกนนะครับ rank D เลเวล100เนาะสามารถทำ damage ได้สูงสุดนะครับผม 140,000ครับ เท่ากันเลยนะ4ตัวนะครับพี่เอาไปฟาร์มเลเวลมาเรียบร้อยก็คือตัวเนี้ยก็ฟันไปเรื่อยๆนะฟันจนแบบมันไม่ค่อยขึ้นอ่ะแล้วเราก็ไปที่ไอเกาะ อะไรนะเกาะนารูโตะท่านผู้ชมไปตีไอตัวเนี้ยตัวซากุระนะครับ ตัวเนี้ยซากุระ ตีตัวเนี้ยจนเลเวลเราขึ้นจนตันเลยนะครับ ไอตัวซากุระ rank D อ่ะที่มันเลือดประมาณ30ล้านนะครับ3ชั่วโมงก็ได้เซตนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะ <laughs> ก่อนหน้านี้คือพี่มาแบบงงๆวันหนึ่งจริงๆอ่ะวันหนึ่งพี่ยังไม่ได้เซตนี้เลยครับ เล่นกับวันนี้คือมาคือแค่3ชั่วโมงนะครับผมแบบไม่มี game pass อะไรเลยรอบนี้ก็คือถือว่าไวกว่ารอบที่แล้วเยอะนะครับอ่ะตอนนี้ก็ dungeon มาครับผม dungeon มาที่เกาะบลูม เกาะบลูมเดี๋ยวกันพี่ดูก่อนว่ามันเป็นเกาะไหน เกาะบลูม เกาะบลูมก็เป็นเกาะลูฟี่ท่านผู้ชม เกาะลูฟี่นะครับเดี๋ยวไปดูกันนะว่าเป็นดัน rank อะไรนะครับ ไม่รู้ว่าไอ้สี่ตัวเนี้ยมันจะลงดันเกาะบลูมได้หรือเปล่านะถ้าเป็น rank ไอ้นี่จะดีมากเลยนะครับดัน rank S อะ ถึงตีได้ตัวหนึ่งมันก็ถือว่าคุ้มนะ ไปครับ ไปดูที่เกาะลูฟี่กัน ขอเป็น rank S ฮะ rank S rank S ก็จะลองโซโล่ดู ขอให้เลือดมันไม่เกิน 30 ล้านก็น่าจะตีได้อยู่ อย่างเกาะแรกอ่ะ อย่างดันที่เกาะแรก rank S อ่ะ เลือดไม่ถึง 30 ล้านตีแป๊บเดียวได้อยู่เลยนะครับ แต่ถ้าเป็นดันที่เกาะลูฟี่พี่ไม่แน่ใจเลยอ่ะ เพราะว่าพี่ไปก็แค่ไอตัวเกาะนารูโตะอย่างเดียวนะครับ อ่ะ มาถึงละ เกาะไอ้นี่ครับ เกาะลูฟี่ เป็นรูปหัวกะโหลกนะครับผม ของกลุ่มโจรสลัดนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าดันมันอยู่ตรงไหนเนาะเอาจริงๆอ่ะ ถ้าสมมติว่าถ้าเราจะลงแบบรัวๆนะ เราควร save จุดเกิดไว้นะครับ แต่นี้เรามาลองดูเฉยๆนะครับ โอ้โห ตัวหนึ่งก็ 46 ล้านอะ NPC ตรงนี้ท่านผู้ชม แต่เราปั๊มเลเวลไอ้ตัวนี้มันมาเต็มแล้วเนาะ ไอ้ตัวเนี้ย เราได้ปั๊มมันมาจนเลเวลตันละ ไม่แน่ใจว่า warp มันอยู่ตรงไหน เดี๋ยวขอดูแป๊บนึงนะท่านผู้ชม พี่เคยเจอจุด warp มันจะมีอยู่ตรงนี้จุดหนึ่งครับ ตรงนี้จุดหนึ่ง แล้วก็ตรงนู้นจุดหนึ่ง รอบนี้พี่ไม่รู้ละ เดี๋ยวไปดูข้างหน้าเกาะก่อนนะผู้ชม นู่น จุด warp อยู่ตรงนู้นนะผู้ชม ขึ้นไปยังไงทีเนี้ย อ๋อมีบันไดอยู่ มีบันไดอยู่ มีบันไดปีนอยู่นะครับ พี่เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกนะ จุด warp อยู่ข้างบนนั้นอะ ปีนบันไดไปครับ ถ้าเป็นดัน rank S จะดีมากเลยนะ ไป rank อะไร เฮ้ย rank S ท่านผู้ชม rank S นะครับ ถือว่าคุ้มนะ ถ้าได้ลงอ่ะ คือรอบแรกอ่ะ เราได้ลงฟรีนะ ไปลงท่านผู้ชม ถือว่าคุ้ม ถือว่าคุ้มเซตนี้ถือว่าน่าจะลองดูได้ครับ ลองดูได้ ถ้าได้ตัว rank S มาสักตัวหนึ่งถือว่าแบบว่าฟาร์มง่ายเลยนะ วันนี้คือฟาร์มง่ายเลยครับ เอาละ มาลุ้นกันว่าจะตีไหวหรือเปล่านะ พี่ไม่แน่ใจเหมือนกันอะ อะไร ลงมาแล้ว ก็เดี๋ยวพี่จะใช้มันเต็มเวลาเลยนะ ดูกัน เอ้ยจุ๊บ HP เท่าไหร่ HP อุ้ย 3B เหรอ 3B พี่ว่าถ้าตีไม่น่ากระดิกนะครับ ดันนี้ 3B เลยเหรอ ไม่ไหว พี่น่าจะไม่ไหวนะครับ เพราะว่าพี่ทำ damage ทีแค่ 140,000 เองนะครับ ท่านผู้ชม พี่ลองประเมินดูละ <laughs> พี่ไม่น่าไหวครับที่เกาะนี้ เพราะเลือดมันหลัก 3,000 ล้านนะครับ ถ้าเซตเนี้ยน่าจะพอแบบ ไปโซโล่ที่ไอ้นี่เกาะแรกได้อยู่นะ ดัน rank S นะครับท่านผู้ชมก็ตอนนี้นะผม dungeon นะ มาเกิดที่เกาะแรกแล้วนะครับ เกาะแรกที่พี่รออยู่เมื่อกี้ มันไปเกิดที่เกาะลูฟี่ใช่ไหม เราก็เลยแบบ ไปไม่ได้นะครับ เดี๋ยวต้องวิ่งหาตัว dungeon ก่อนว่ามันเกิดที่ไหนนะครับ วิ่งหาก่อน พี่พอจะรู้จุดอยู่นะครับ ว่ามันจะมีอยู่ตรงนี้สนามบาสนะครับ แล้วก็ที่ด้านบนนะครับ ถ้าด้านบนตรงนู้นไม่มีนะครับ ก็จะมีอยู่ตรงนู้นนะครับ วิ่งไปเรื่อยๆ ตรงนี้ไม่มี แล้วก็จะมีข้างหลังอีก2จุดท่านผู้ชม ตรงนู้นฮะ ต้องลุ้นว่าแรงอะไรด้วยนะ ดัน อ้าว ที่เคยเจอมันไม่มีท่านผู้ชม เนี่ยครับ มันจะเคยอยู่ตรงเนี้ย อุ้ย หาหน้าเลยอะ ถ้ามันเป็นประตูระดับ S มันจะเป็นประตูสีแดงนะผู้ชม เอ๊ะ อยู่ไหนนะ หรือไม่ก็อาจจะอยู่ เดี๋ยวขอหาแป๊บนึงนะท่านผู้ชม อ่ะ เจอแล้วท่านผู้ชม เจอแล้วครับ นี่ อยู่ตรงนี้เลยฮะ มาแอบอะไรตรงนี้เนี่ย แรง E เหรอท่านผู้ชม แรง E แรง E มันเป็นอะไรที่ไม่น่าลงมากๆเลยเนาะ เพราะว่าไอตัวที่เราใช้อยู่อ่ะ มันก็แรงดีแล้วอ่ะ มันไม่น่าลงอ่ะ ไปลองลงให้ดูก่อนแล้วกันท่านผู้ชม ว่ามันลงไหวหรือเปล่านะครับ แล้วก็มันก็มีอาวุธด้วย แต่มันเป็นอาวุธกลางนะครับ ลองลงให้ดูท่านผู้ชม ถ้ามันเป็นแรง S มันจะดีกว่านี้นะ ท่านผู้ชมมาดูกันฮะ เนี่ย โอ้โห <laughs> เลือดนิดเดียวเองอ่ะ ดูดิ one shot ก็ตุยแล้วอ่ะ ถ้าสมมติมันเป็นแรง S อ่ะ ไอ้พวกเนี้ยมันจะเลือดประมาณ 10 ล้านนะผู้ชม ประมาณ 7 ล้านถึง 10 ล้านนะครับ ตัวนี้น่าจะ 20 ล้าน แต่มันเป็นแรง E เลย แต่เราสามารถสะสมได้นะ แล้วก็เอาไป craft เพื่อเป็นแรง S ท่านผู้ชม แรง SS ก็ได้นะครับ ถ้าสมมติว่าเราลงครบทุกดันนะ ในนี้นะครับ เราเก็บไว้ก่อนก็ได้ ไม่เสียหาย เสียดายมันไม่ใช่ดันแรง S อะ ถ้าสมมุติว่าอยากให้แบบเก่งไวๆ มันต้องเจอดันแรง S ท่านผู้ชม แล้วเราก็สกัดเงาไอ้พวกเนี้ย แล้วตีไปเรื่อยๆ มันใช้เวลาไม่นานนะ ถ้าสมมุติว่าเรามีไอ้ game pass ที่ให้บอทมันโจมตีอัตโนมัติอะ ให้บอทโจมตีอัตโนมัติ เราจะนี่ไม่นานครับ เราจะเคลียร์แป๊บเดียวประมาณนาทีกว่าๆก็เคลียร์เสร็จแล้วครับ แต่นี้มาต้องกดโจมตีเองครับ มันก็เลยใช้เวลานิดหน่อย ลากาแกน นี่ถึงห้องบอสแล้ว <laughs> ไวมาก ตึ๊บตึ๊บ ถ้ามันเป็นดัน rank S นะก็คือเราเอาอยู่นะเราเอาอยู่บอสมันน่าจะเลือดประมาณ 70-80 ล้านนะถ้าดัน rank S นะครับผมในเกาะแรกนะครับ ก็ได้มาเยอะอยู่นะเนี่ยได้พวกนี้มาเพียบเลย แล้วก็ไอ้ตัวนี้ถ้ามันเป็น rank S คือมันโหดมากเลยนะท่านผู้ชม เสียดายดันมากนะท่านผู้ชมมันเป็น rank E อ่ะแต่พี่คงไม่รอดัน rank S แล้วอ่ะก็คือประมาณนี้ท่านผู้ชมก็คือเราฟาร์มอ่ะให้ได้ตัวเนี้ยไอตัว rank D เนี่ยจนเลเวลตันนะครับผมแล้วเราก็รอดัน rank S เนาะของเกาะนี้นะครับแล้วก็ไปสกัดเงาไอ้พวก ตัวที่อยู่ในดัน rank S ที่เกาะแรกเนี่ยก็เอาตัวเงาของเราไปฟาร์มเลเวลนะครับจนเลเวลตันอ่ะแล้วเราก็ไปไล่เก็บมดต่อนะครับเก็บมดเพื่อทำ SS ทีนี้เราก็ไปต่อยอดได้ยาวๆเลยนะครับแบบไม่ช้าเลยอ่ะโอเคท่านผู้ชมก็ไว้ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบด้วยนะครับถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ทางช่องเราด้วยเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมบ๊ายบายครับบ๊ายบาย